สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่น้องนักเรียนช่างตัดผมนะครับ สำหรับหัวนี้นะครับผมก็จะพามาดูนะครับวิธีการตัดรองทรงต่ำ นะครับ เป็นงานหวีล้วนๆนะครับวันนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆพี่น้องนักเรียนช่างตัดผมดูไว้เป็นแนวทางนะครับวันนี้ก็จะขึ้นทรงด้วยหวีเล็กนะครับเป็นการตัดรองทรงต่ำแบบง่ายๆนะครับ สำหรับรองทรงต่ำนะครับบางท่านก็อาจจะใช้ฟันรองขึ้นทรงนะครับบางท่านก็อาจจะใช้หวีใหญ่นะครับแต่สำหรับผมก็ อยากจะแนะนำน้องๆนะครับลองใช้หวีเล็กในการขึ้นทรงนะครับเพราะว่าหวีเล็กเราสามารถ control ความสูงของทรงได้ง่ายกว่าหวีใหญ่หรือว่าฟันรองนะครับอันนี้ก็เป็นความชำนาญหรือว่าความชอบของช่างแต่ละคนนะครับอันนี้ก็อยากจะทำให้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อใครที่ กำลังเรียนหรือกำลังฝึกนะครับเผื่อจะนำไปประยุกต์ใช้กับตัวเองได้นะครับ อยากให้น้องๆดูเวลาผมขึ้นทรงนะครับเวลาผมยกหวีแต่ละแถวสังเกตดูว่ามันจะไม่ได้ตัดสั้นทีเดียวนะครับและที่สำคัญด้านขวาลูกค้านะครับเป็นด้านที่เราไม่ถนัดกัน นะครับด้านข้างนะครับนะฮะการใช้หวีนะครับเวลาเราใช้หวีเล็กเราต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าโอกาสที่จะตกหวีมีสูงนะครับ อันนี้เป็นการใช้หวีเล็กขึ้นฐานทรงก่อนนะครับขึ้นให้มันเป็นกรอบเป็นทรงนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้หวีใหญ่นะครับในการมาไล่ขอบผมด้านบนนะครับให้มันสั้นลงหรือว่าให้มันเชื่อมกันนะครับให้มันดูกลมกลืนให้มันดู smooth นะครับ นะฮะ ด้านข้างก็เหมือนเดิมนะครับไล่ขึ้นนะครับเล็มปลายผมนะครับ สำหรับผมแล้วการที่เราเก็บ ผมให้มันสั้นลงให้มันรอบทั้งสามด้านนะครับเราจะไม่จำเป็นต้องใช้กรรไกรซอยสั้นอะไรมากมายนะครับสังเกตดูว่าหลังท้ายทอยนะครับผมจะใช้หวียกขึ้นนะแล้วค่อยๆตัดปลายผมลงไปนะครับยกให้มันสม่ำเสมอนะครับแต่ละแถวนะครับแต่ละครั้งที่เรายกหวีนะครับเวลาเราตัดแล้วมันจะได้ดูกลมกลืนดูไม่เป็นคลื่นนะครับ นะฮะ ท้ายทอยก็จะดูสั้นลงนะครับดูกลมกลืนขึ้นดูไม่หนาหรือว่าดูไม่ยาวนะครับเพราะว่าเราไล่ความยาวออกไปนะครับ ถ้าเราทำงานแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับทำงานด้วยความเข้าใจนะครับมันจะทำให้มันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายนะครับจบงานได้เร็วนะครับ ขอบผมมันจะดูกระชับขึ้นดูนวลดูไม่เป็นขอบไม่เป็นคลื่นนะครับความยาวก็จะลดลงนะครับมันก็จะดูกระชับนะครับ ทุกครั้งหลังที่ผมขึ้นทรงเสร็จนะครับก็จะเป่าทำความสะอาดนะครับเสร็จแล้วก็จะมาใช้หวีเล็กในการเก็บงานอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้ ตรงจอหรือว่าด้านข้างมันสั้นหรือว่ามันขาวขึ้นมันนวลขึ้นแค่นั้นเองนะครับ เทคนิคก็ง่ายๆนะครับใช้ปลายหวีเนี่ยนะฮะปลายหวีเล็กกดนะครับแล้วใช้มุมปัตเตอร์เลียนในการไล่เก็บนะครับข้างเหนือใบหูก็เหมือนกันนะครับนิ้วมือนะครับเราต้องใช้ให้สัมพันธ์กันกดใบหูลงนะครับใช้หวีตัดขึ้นแล้วก็ปัตเตอร์เลียนไล่เก็บนะฮะ เพื่อให้เราทำงานได้คล่องทำงานได้ง่ายนะครับ การใช้หวีนะครับในการทำงานนะครับมันจะดู smooth ดูนวลตานะครับเวลาเราตัดเวลาเราเก็บนะครับ เรามองดูทรงมองดูหลังจากที่เราตัดเสร็จมันจะดูสวยงามนะครับดูนวลตาดูเนียนนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของช่างก็แล้วกันนะครับว่าชอบที่จะใช้แบบไหนนะครับเราจะใช้ฟันรองเราจะใช้อะไรก็อยู่ที่ความชำนาญของช่างแต่ละคนนะครับอันนี้ก็อยากจะทำให้ดูเฉยๆว่าการที่เราใช้หวีในการทำงานมันจะมีความแตกต่างกันอย่างไรกับการใช้ฟันรองนะครับอันนี้ก็ฝากให้น้องๆนะครับลองนำไปประยุกต์ใช้กับตัวเองดูนะครับ เนี่ยฮะการใช้หวีสังเกตดูว่ามันจะ ดูง่ายๆนะครับการพลิกหวีเห็นไหมครับ ง้างออกมาไถแล้วก็พลิก ไถแล้วก็พลิกเนี่ยค่อยๆไล่เป็นระดับเป็น step ขึ้นไปนะครับ ไล่ตัดแบบเผินๆนะครับไม่ได้กดอะไรเลยนะครับท้ายทอยก็จะดูสั้นลงก็จะดูนวลตาดูสวยดู slope ขึ้นนะครับ ข้างหลังใบหูลูกค้าด้านขวาก็เหมือนกันนะครับสังเกตดูปลายหวีเล็กนะครับผมจะใช้แค่ปลายนะครับยกขึ้นแล้วใช้ไปได้ไล่เก็บนะครับตรงขอบผมแค่นั้นเองนะครับ การจับหวีต้องไม่ให้มันยาวจนเกินไปนะครับถ้ามันยาวมันไปสะดุดกับใบหูลูกค้าทำให้เราทำงานได้ยากฉะนั้นเราเอาแค่ปลายหวีนะครับส่วนไหนที่เราวางหวีถนัดเราก็วางได้เต็มที่นะครับ เหนือขอบผมขึ้นไปเรายกลอยแล้วก็เล็มปลายผม นะครับขอบผมเราก็กันให้มันเป็นขอบให้มันดูคมดูเด่นดูชัดขึ้นแค่นั้นเอง ด้านขวาก็ทำเหมือนด้านซ้ายนะครับ ใช้ปลายหวีกดแล้วก็ง้างออกมาแล้วใช้มุมในการไล่เก็บนะครับเราไม่ได้ตัดให้มันสูงเราเก็บเฉพาะส่วนที่เราต้องการให้มันสั้นให้มันขาวนะครับโดยการง้างหวีออกมานะครับมันจะกินเฉพาะที่เรา control นะครับ ก็อยากจะให้ดูให้จบคลิปนะครับแต่ละคลิปแต่ละทรงนะครับดูแล้วก็นำไปเป็นแนวทางหรือว่านำไปประยุกต์ใช้กับตัวเองนะครับผมเองก็เป็นแค่ช่างคนหนึ่งนะครับที่อยากจะแบ่งปันเทคนิคแบ่งปันประสบการณ์นะครับอาจจะไม่ใช่แนวทางที่ดีที่สุดนะครับแต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับ หลังจากที่เราเก็บทรงเสร็จนะครับเราก็มาซอยด้านบนกันนะครับ การซอยผมด้านบนนะครับแล้วแต่ความถนัดของช่างอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับหัวนี้นะครับผมก็จะใช้เทคนิคการยกซอยนะครับโดยการใช้กรรไกรสอดเข้าไปนะครับใช้หวียกขึ้นเล็มปลายผมนะครับการซอยแบบนี้นะครับน้องๆต้องมีความมั่นใจตัวเองนะครับทำแล้วไม่เป็นคลื่นนะครับแต่ละแถวแต่ละครั้งที่เรายก แต่ละครั้งที่เราตัดเราต้องกะระยะให้ได้ว่าเราตัดประมาณไหนแถวต่อไปเราก็ตัดประมาณนั้นแล้วเราไล่จากด้านบนลงมาด้านข้างนะครับหวีเช็คดูถ้ามันหวีเสร็จแล้วมันดูกอดกันมันดูไม่เป็นคลื่นนะครับเราก็โอเค นะฮะ บางท่านก็อาจที่จะจับเป็นช่อๆแล้วก็ ซอยนะซอยจากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับแต่หัวนี้ผมก็จะใช้วิธีอย่างนี้ให้ดูเผื่อว่าทุกท่านจะนำไปประยุกต์ใช้กับตัวเองนะฮะด้านข้างยกขึ้นก็ค่อยไล่ปลายผมลงไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะดูกลมกลืนนะครับดูไม่เป็นคลื่นเหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การยกแต่ละแถวอยู่ที่การตัดแต่ละครั้งด้วยว่าน้ำหนักในการตัดกะระยะได้ประมาณไหนเท่ากันไหมนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความชำนาญของช่างแต่ละคน ท้ายทอยนะครับก่อนหน้านี้เราใช้แบตเตอรี่ในการไล่ความยาวออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราแค่หวีเช็คดูนะครับตรงไหนที่มันดูยาวแล้วก็เล็มปลายแค่นิดเดียวนะครับเราไม่ได้ไปซอยอะไรมากมายนะครับ นี่ก็เป็นการซอยบางนะครับหลังจากที่เราเล็มปลายผมให้มันสั้นลงเสร็จแล้วเราก็กรรไกรซอยฟันปลามาซอยให้มันบางลงให้มันกระชับขึ้นตรงไหนที่เราใช้กรรไกรซอยแล้วมันอาจจะเป็นคลื่นนิดหน่อยนะครับเราก็ใช้ฟันปลาในการมาไล่ซอยให้มันให้มันดูพลิ้วนะครับให้มันดูกลมกลืนนะครับไม่ให้มันเป็นคลื่นแค่นั้นเอง นะลองหวีดูนะครับ เช็คดูนะครับว่ามันกลมกลืนดีไหมเข้าทรงดีไหมนะครับ เสร็จแล้วเราก็เป่าทำความสะอาดนะครับ เพื่อที่เราจะเช็คดูทรงหรือว่าลองเซตดูนะครับ อันนี้ก่อนที่จะจบงานนะครับ เราก็จะมาเช็ครายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงไหนที่มันยังเป็นขอบนะครับ ยังไม่เชื่อมกันแบบนี้นะครับ เราก็ใช้หวีเล็กนะครับ ในการมาไล่ขอบผมให้มันเชื่อมกัน ให้มันดูกลมกลืนที่สุดนะครับ ไม่ให้มันเป็นขอบจนเกินไปนะครับ มันจะได้สวยงาม การเกลาก็เหมือนกันนะครับ เราต้องอาให้น้ำหนักมือนะครับ ในการเกลาแต่ละครั้งเท่ากันนะครับ เราแค่ค่อยๆเกลาแบบเผินๆนะครับ ขอบผมถ้ามันดูไม่คมไม่เด่นไม่ชัด เราก็กันให้มันดูคมดูชัดขึ้นนะครับ แต่เราไม่ได้กันเข้าไปลึกนะครับ อันนี้เราก็เก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ บางท่านก็อาจจะจบงานได้นะครับ สำหรับผมก็จะไล่เช็คงานให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าตรงไหนที่มันยังดูไม่นวลเท่าไหร่ ยังดูไม่กลมกลืนเท่าไหร่นะครับ เราก็จะมาเก็บนะครับ มาไล่แต่งให้มันดูกลมกลืน หรือว่าให้มันดูสวยที่สุดก่อนที่เราจะจบงานนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับการใช้หวีทำงานนะครับ แค่เราเข้าใจแล้วก็มีความชำนาญในการยกหวีแต่ละแถว แบตเตอเลี่ยนกับหวีต้องสัมพันธ์กันนะครับ ค่อยๆไล่แบบนี้นะยกขึ้นมาไล่นะครับ ไถปลายผมเบาๆนะครับ ไล่ๆเบาๆ เก็บช้าๆ มือนิ่มๆนะครับ ลูกค้าก็จะประทับใจสังเกตดูท้ายทอยจะดูนวลตานะครับ เวลาเราใช้หวีทำงานนะครับ ดูไม่เป็นคลื่นไม่เป็นขอบเลยนะครับ มันจะดูกระชับดูกลมกลืนนะครับ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของการใช้หวีในการทำงานนะครับ เป็นงานหวีนะครับ ด้านซ้ายสังเกตว่าจะมีแผลเป็นนะครับ เราก็เก็บขอบผมให้มัน balance กันกับตรงที่เป็นแผลเป็นนะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงาม ด้านข้างมันก็จะดูสั้นดูขาวนะครับ แต่ไม่สูงนะครับ เป็นการตัดรองทรงต่ำแบบง่ายๆนะครับ สไตล์ช่างดิษนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ ขอบผมด้านหน้าก็กันให้มันเป็นกรอบเป็นขอบเป็นทรงไป นะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับสำหรับการตัดรองทรงต่ำ <coughs> ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ อย่างน้อยก็ นำไปประยุกต์ใช้กับตัวเอง แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในการฝึกในการทำงานนะครับ ก็ อยากให้ทุกท่านนะครับดูให้จบคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่างดิษนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ